มาเปิดกันเลย มาดูกันนะครับสำหรับงวดนี้ลอตเตอรี่นะครับผมการเปิดการ์ดฟ้าที่เราจะไม่ย่อยนะครับ ครั้งที่สองนะครับ มา ฮึบ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AndyFreedom นะครับผมอยู่กับเกม RoX นะครับผมใครยังเล่นอยู่ก็ถือว่าเรื่อยๆกับผมกับสายฟรีนะคือตอนนี้นะครับผมก็ Ragnarok X นะครับก็เปิดเซิร์ฟใหม่นะครับขึ้นมานะก็คือเซิร์ฟโอดีนนะครับผมอัพ patch ใหม่นั่นคือเป็นการ์ดเฮมนั่นเองนะครับก็คือถ้านะครับในศัพท์ของ Ragnarok เนี่ยเขาก็เรียกว่าคุกนั่นเองนะคนคุกอะไรอย่างนี้เนาะใครที่มาเล่นใหม่ก็ จะมาเล่นเซิร์ฟ ทศกัณฐ์แบบผมก็ได้นะครับหรือจะไปเล่นโอดีนใหม่ก็ได้นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับใครที่เข้ามาเล่นด้วยนะครับเข้ามาทักทายกันได้นะครับ add ชื่อก็ได้นะผม ตัวละครผมชื่อมะขวิดนะครับผมดอเด็กสองตัวนะครับ double ดอนะ <laughs> โอเคนะครับผมก็คือนะผมเข้าเรื่องกันเลยนะครับวันนี้นะครับผมนะครับก็มีเหรียญแมวนะครับเช่นเคยหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับวันนี้นะครับก็จะมาทำการ เปิดการ์ดฟ้ากันนั่นเองนะครับนะครับก่อนที่จะไปสุ่มการ์ดฟ้านะครับผมก็มีเหรียญในการสุ่มอุปกรณ์ด้วยนะครับประมาณสองร้อยกว่าเหรียญนะครับน่าจะ เปิดอุปกรณ์หกสิบได้สักสองชิ้นนั่นเองนะครับมาดูว่าผมจะได้ของฟ้ากันไหมนะครับโอเค นะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ผมจะ ไปสุ่มการ์ดกันแล้วนะครับเออ ต้องไปสุ่มอุปกรณ์ก่อนเนาะอุปกรณ์หกสิบโอเคครับผมก่อนชมคลิปนะครับผมไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มเจ้าอุปกรณ์กันก่อนแล้วกันนะครับ มันอยู่ตรงนี้เนาะอุปกรณ์สวมใส่นะครับเวลหกสิบ นะอันนี้นะครับ อันนี้ด้านบนนะครับถ้าทุกคนสังเกตเห็นเนาะ จำนวนผู้เข้าร่วมนะครับตรงนี้นะครับแถบด้านบนนะครับ แต้มออกรางวัลในตรงนี้ผมก็ นะครับเป็นของทองนะทุกคน นี่ผมยังไม่เข้าใจกติกาเท่าไหร่นะอันนี้เพิ่งเห็นเลยเหมือนกันนะครับ อ๋อก็เหมือนเป็นการสุ่มแล้วเนาะ อืมอันนี้รางวัลปัจจุบันนะครับอันนี้รางวัลต่อไปอ๋อเฟี้ยวเฟี้ยวครับโหของทองด้วยนะทุกคนนะ ประวัติก็ยังไม่มีนะครับ patch เพิ่งน่าจะอัพมานะไอตัวนี้เหมือนเป็นการสุ่มลอตเตอรี่รางวัลนะก็คือ รวมจากการสุ่มหลายๆคนเข้ามานะครับแล้วก็มาลุ้นรางวัลกันนะว่าใครจะได้ไปโอเคนะครับอย่าไปสนใจมันนะ <laughs> เพราะยังไงเดี๋ยวเรารอไปลุ้นอีกทีนะครับเราอาจจะเป็นผู้โชคดีได้ของทองก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มสุ่มนะครับผมของหกสิบกันนะครับมาดูว่าผมจะ ได้เป็นของฟ้าหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นของทั่วไปนะครับโอกาส drop หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสองส่วนของฟ้านะครับก็อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ทราบว่าเราจะได้เป็นประดับหรือเปล่านะครับก็ขอให้เป็นประดับฟ้าเนาะเผื่อจะมีอะไรดีเพราะตอนนี้ผมใส่ประดับขาวอยู่นะครับโอเคโม้มาเยอะแล้วนะครับไปเปิดดีกว่านะอ่ะช็อตแรกครับกดไป วับ นะครับหมุนสล็อตซะหน่อยครับสไลด์แล้วก็ นะครับ ปุ๊บมาแล้วครับ อ่านะผมกดนะครับทุกคนอ่าฟึบชิ้นแรกครับ เฮ้ย เอ๊ะอันนี้ฟ้าหรือเปล่า โอเคนะครับเดี๋ยวถัดไปดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนะครับ มาชิ้นที่สอง เรามีแค่สองชิ้นนะครับจะไม่ย่อยนะครับผม ก็เก็บไว้ก่อนนะครับย่อยก็คงเปิดต่อไม่ได้ไม่น่าจะพอเปิดนะครับมา เฮ้ยอ่ะอันนี้ของฟ้าชัวร์นะครับ พิโอกาสบูทนะครับมาดูกันว่า ใส่ได้ไหมนะครับมาดูกันนะครับอ่ะหอกอันเมื่อกี้นะครับแน่นอนนะครับเป็น หอกสองมือนะครับสำหรับ Knight นะจ๊ะ Lord Knight Swordsman นะครับ อันนี้ครับใส่ไม่ได้นะครับ มีโอกาสนะครับเป็นของ Knight เหมือนกันนะครับ หวยออกที่ Knight อย่างเดียวเลยครับอ๋อมี Knight มีพ่อค้านะครับใส่ได้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับผมก็ต้องไปย่อยนะโอเค นะครับมาถึงไฮไลท์กันแล้วนะครับสำหรับเจ้ากาชาการ์ดแมวของเรานะครับผมเป็นการ์ดฟ้า นะครับก็งวดที่แล้วนะครับที่ผมได้ไปเนาะก็จะเป็น การ์ด เงือกนะครับป้องกัน stun สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถ้าเป็น หมายถึงว่า drop ทั่วไปนะจะถือว่ามีราคาแพงมากแล้วก็เหมาะสำหรับการ พี วี พี นะหรือว่า เค วี เอ็ม ด้วยนะครับ Guild War นะครับผมก็สำคัญนะการ stun นั่นเองนะครับ มานะครับวันนี้ก็ขอให้ได้การ์ดดีๆครับที่สามารถใส่ได้นะครับถ้าใส่ไม่ได้ครับเช่นเคยครับเราจะยัดเข้าไปใน เก็บในกล่องในกรุนั่นเองนะครับ เราจะไม่ย่อยนะทุกคนนะ เพราะว่าเรายังต้องสะสมการ์ดนะครับเพื่อที่ปลดล็อก status ต่างๆนะครับเรื่อยๆนะครับผมสำหรับสายฟรี อ่ะมากดกันดีกว่าโม้นานเหลือเกินนะ ต้องลีลานิดนึงนะครับ หมุนไป อืมนะครับผมวันนี้วาคิลี่ เรามีเพิ่งมีร้อยแปดสิบนะครับผมอ่า อันนี้เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะการ์ดขั้นสูงอืม การ์ดขั้นสูงอันนี้รู้สึกเหมือนเพิ่งมีนะฮะตัวนี้ ใช่ไหมผมเพิ่งเห็นเนาะเพราะว่าปกติเปิดมาจะเป็นมินิเลย อ่าเนี่ยเป็นมินิใบนี้เลยนะครับอ่าโอเคมีขั้นสูงด้วยนะครับมานะครับอันนี้ผมเพิ่งเห็นนะเดี๋ยวต่อไปไม่แน่เราอาจจะเปิดทีละสี่ร้อยห้าสิบไอ้สี่ร้อยแปดสิบก็ได้นะครับโอเคนะครับ มาเปิดกันเลย มาดูกันนะครับสำหรับงวดนี้ลอตเตอรี่นะครับผมการเปิดการ์ดฟ้าที่ เราจะไม่ย่อยนะครับครั้งที่สองนะครับ มา ปึ๊บปึ๊บ เอาจริงดิ สองใบแล้วนะครับท่านผู้ชม อืมมันจะถ้าถ้าผมเปิดถ้างวดหน้าผมเปิดอีกใบมันจะได้ critical ไหมผมถามจริง โอ้โหนะครับ หวยออกครับเรียบร้อยครับ stun อีกแล้วนะครับ ถ้าเป็น drop อะคือใบละเกือบสามแสนห้าสี่แสนนะครับตอนนี้ อ่ะใส่ไปครับ ไงก็เก็บไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เก็บไม่ได้แล้วก็ ใส่เลย นะครับเสียบการ์ด ใส่ talisman ไปนะฮะ เรียบร้อยนะครับกัน stun สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะมันก็ แหมนะแทนที่จะออกวูฟนะครับเพิ่ม Attack Speed สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอะไรอย่างนี้เนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับการ์ดเอ่อโกเลมอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับโอเค นะครับวันนี้ก็ สุ่มการ์ดกันนะครับผมได้ตัวเดิมอีกแล้วนะ ไงก็ นะครับวันนี้ ตามนี้นะครับผมก็ได้รองเท้า นะครับรองเท้าฟ้านะครับสำหรับ Knight นะครับแล้วก็หอก Knight ด้วยนะ ก็โอเคเปิดกันไป หนุกๆขำๆนะครับสำหรับสายฟรีเล่นกันเรื่อยๆนะครับผมยังอยู่กับเกม RoX นะฮะส่วนตอนนี้ผมก็มีเล่น เซเว่น เค ทู นะครับผมหรือ Seven Knights ด้วยนะครับสองเกมนะครับตอนนี้ Seven Knights ผมเล่นในคอมนะครับส่วน RoX ผมตอนนี้ผมเล่นในมือถือนะครับคือตอนนี้ผมกำลัง พยายามอัพคอมนะครับที่จะสามารถ stream ได้นะครับเมื่อวานนะครับวันที่ ยี่สิบห้านะครับผมลอง stream ดูนะคนมันคือเสียงมันเข้าแหละนะครับแต่ว่าตัวเกมอ่ะ มันกินกราฟิกค่อนข้างเยอะนะครับแรมก็น้อยด้วยนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆอัพนะครับแล้วก็ คิดว่าเดี๋ยว พยายามที่จะ อยาก stream ให้ทุกคนนะครับผมได้รับชมรับฟังและพูดคุยกันแบบ real time นะครับโอเคนะครับผมไงกันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ AndyFreedom นะครับผมเอนกขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าฝาก ยังไงก็ฝากกดแชร์นะครับผมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ